ก่อนอื่นเลยครูบอสนะคะ มีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะ เริ่มกันที่ภาพแรกเลยค่ะ ภาพนี้คือภาพของอะไรคะนักเรียน นักเรียนสามารถตอบคำถามคุณครูปลายทางได้เลยนะคะ ครูเล็กคะภาพนี้คือภาพของอะไรคะ
ภาพนี้นะคะเป็นภาพของอวัยวะภายในร่างกายของเราที่ชื่อว่าปอดค่ะ
นักเรียนพอจะรู้จักบ้างไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะคะว่าปอดนั้นเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องที่เราจะเรียนกันค่ะ และภาพที่2นะคะ ภาพนี้น่าจะคุ้นตากันอยู่นะคะนักเรียน พอนักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะคะในสัปดาห์ที่แล้ว
เด็กๆปลายทางจำได้ไหมคะว่าภาพนี้คือภาพของอะไร
คุณครูอะไรคะแล้วภาพนี้คือภาพของอะไรคะ
ภาพนี้ก็เป็นอวัยวะภายในร่างกายของเราเช่นกันค่ะ ภาพนี้ก็คือหัวใจนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ภาพนี้คือหัวใจของเรานะคะ และภาพถัดมาค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะนักเรียน ตอบคำถามคุณครูปลายทางได้เลยนะคะ คุณครูอะไรคะภาพนี้คือภาพอะไรคะ
เด็กๆปลายทางสังเกตเห็นไหมคะว่าภาพสุดท้ายคือภาพอะไร ภาพนี้ก็เป็นร่างกายของเราค่ะ แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เด็กๆก็จะเห็นว่ามีเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเรา และเชื่อมต่อกับหัวใจของเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งภาพนี้จะเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้ครูบอสจึงมีคำถามค่ะ โดยคำถามนั้นถามว่า นักเรียนคิดว่า ปอด หัวใจ และร่างกาย คือภาพที่เราชมกันไปเมื่อสักครู่นะคะทำงานร่วมกันอย่างไรคะ ปอด หัวใจ และร่างกายทำงานร่วมกันอย่างไรคะ เด็กๆสามารถตอบคำถามคุณครูปลายทางได้เลยนะคะ คุณครูเล็กคะคุณครูเล็กพอจะทราบไหมคะว่าปอดหัวใจและร่างกายทำงานร่วมกันอย่างไร
เอ๊ะ ทำงานร่วมกันอย่างไรเหรอคะคุณครูบอส
วันนี้นั่นเองค่ะที่เป็นเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะว่าปอดร่างกายและหัวใจของเราเนี่ยทำงานร่วมกันอย่างไรเพราะในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันนะคะในเรื่องของการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิต นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตซึ่งทั้งปอดทั้งหัวใจและร่างกายจะทำงานสัมพันธ์กันนะคะในระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะครูเล็กเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทบทวนบทเรียนนะคะจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะในหนึ่งอวัยวะค่ะที่เราเรียนไปแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นหัวใจหลักเลยนะคะของการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตค่ะ ภาพนี้คือภาพของอะไรคะนักเรียนเมื่อสักครู่เราตอบกันไปแล้วค่ะ
เด็กๆปลายทางจำได้ไหมคะว่าภาพนี้เป็นภาพของอวัยวะส่วนใดของร่างกายเราคะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะนักเรียนคือภาพของหัวใจนั่นเอง เด็กๆจำกันได้หรือไม่คะว่าหัวใจของเราทำหน้าที่ใด คุณครูเล็กคะหัวใจเราทำหน้าที่อะไรคะ
จากที่เราได้เรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะหัวใจของเราจะทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะและสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูเล็กเราก็ได้เรียนกันไปแล้วว่าหัวใจของเรานะคะแบ่งเป็นอย่างไรบ้างเรามาทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งหัวใจของเราแบ่งออกเป็นกี่ห้องคะนักเรียน ใช่แล้วล่ะค่ะแบ่งออกเป็น4ห้องด้วยกันแต่เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าทั้ง4ห้องนั้นห้องไหนเราเรียกชื่อเขาว่าอะไรบ้าง และนักเรียนอย่าจำสับสนนะคะเพราะหัวใจห้องฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานั้นเราก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะนักเรียน เรามาทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะครูเล็ก โดยครูบอสจะแทนด้วยภาพนี้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ เริ่มที่หัวใจห้องแรกคือห้องอะไรคะครูเล็ก
ห้องแรกคือห้องบนขวาค่ะ
โดยห้องบนขวานะคะนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะเราจะนับโดยหันด้านเดียวกับร่างกายของเรานะคะฝั่งนี้คือขวา แต่ถ้านักเรียนนะคะนับโดยการที่นักเรียนหันหน้าเข้ากับภาพนี้นะคะแล้วนักเรียนเห็นฝั่งนี้จะเป็นด้านซ้ายของนักเรียนนะคะอย่าจำสับสนนะคะนักเรียน และเมื่อมีห้องบนขวาแล้วห้องถัดมาคือห้องอะไรคะครูเล็ก
ก็จะถัดมาด้านล่างเป็นห้องล่างขวาค่ะ
ห้องถัดมาคือห้องไหนคะนักเรียน ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็คือห้องบนซ้ายค่ะ และเมื่อด้านนี้คือห้องบนซ้าย ห้องถัดมาคือห้องอะไรเหรอคะครูเล็ก
ก็ต้องเป็นห้องล่างซ้ายนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ หัวใจของเราแบ่งเป็น4ห้องนะคะ โดยมีทั้งบนขวา ตามมาด้วยห้องล่างขวา ห้องบนซ้าย และห้องล่างซ้ายนะคะ แต่สัปดาห์ที่แล้วเรายังไม่ได้เรียนรู้กันไปเลยค่ะครูเล็กว่าแต่ละห้องนั้นเขามีหน้าที่อะไร เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนเราจะมาเรียนรู้กันว่าหัวใจแต่ละห้องของเรามีหน้าที่สำคัญอย่างไรบ้าง นักเรียนปลายทางพร้อมหรือยังคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะที่จะเตรียมสมุดขึ้นมาจดบันทึกการเรียนรู้ในระหว่างเรียนด้วยนะคะ ครูเล็กคะเรามาเริ่มเรียนรู้หน้าที่ของหัวใจทีละห้องกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ
เริ่มที่หัวใจห้องแรกนะคะนักเรียน นั่นก็คือห้องบนขวา นักเรียนปลายทางพอจะทราบกันไหมคะว่าหัวใจห้องบนขวามีหน้าที่อะไร ถ้านักเรียนคนใดทราบสามารถตอบคำถามคุณครูปลายทางได้เลยนะคะ ครูบอเชื่อว่าน่าจะมีเด็กๆหลายคนที่น่ารักนะคะ ไปอ่านหนังสือเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในสัปดาห์นี้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูหน้าที่ของหัวใจห้องบนขวากันเลยค่ะ โดยหัวใจห้องบนขวาของเรานะคะ มีหน้าที่ในการรับเลือดเสียค่ะ จากส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เพราะเมื่อร่างกายของเรานะคะนำเลือดไปใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะส่งเลือดกลับมาที่หัวใจห้องบนขวานี้ค่ะ แล้วหัวใจห้องบนขวาก็จะทำหน้าที่รับเลือดนั้นนะคะ และสูบฉีดนะคะ ส่งต่อนะคะ ไปยังหัวใจห้องล่างขวาค่ะ เรามาสู่หัวใจห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆปลายทางพร้อมหรือยังคะ อย่าลืมที่จะจดบันทึกด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องนำข้อมูลต่างๆนะคะ มาเรียนรู้กันอีกครั้งนะคะ ในขั้นตอนการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิต เรามาสู่หัวใจห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ คือห้องไหนคะครัวเล็ก
ห้องถัดมานะคะก็จะเป็นห้องล่างขวานั่นเองค่ะ ห้องล่างขวานี้นะคะมีหน้าที่อะไรนะ หน้าที่ของเขานะคะก็จะรับเลือดเสียที่มาจากหัวใจห้องบนขวา จากนั้นนะคะก็จะส่งเลือดเสียนั้นไปที่ปอดเพื่อทำการแลกเปลี่ยนแก๊สแล้วก็ฟอกเลือดค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เด็กๆอย่าลืมจดบันทึกหน้าที่ของหัวใจห้องล่างขวาด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนจดเสร็จแล้วนะคะเราจะมาสู่หัวใจห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่หัวใจห้องล่างขวานะคะเขาส่งเลือดเสียนะคะไปแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะไปฟอกเลือดที่ปอดแล้วนะคะปอดก็จะส่งเลือดนะคะกลับมาค่ะกลับมาที่ห้องไหนเด็กๆไปทางลองทายกันสิคะ
เอ๊ะห้องไหนนะ
ห้องไหนคะนักเรียน ถูกต้องค่ะหัวใจปอดนะคะก็จะส่งเลือดนะคะกลับมานะคะที่หัวใจห้อง บนซ้ายค่ะ โดยหัวใจห้องบนซ้ายของเราจะมีหน้าที่ใดคะนักเรียน ใช่แล้วล่ะค่ะหัวใจห้องบนซ้ายของเรานะคะก็มีหน้าที่ในการรับเลือดดีแล้วค่ะพอเลือดนี้ได้ทำการแลกเปลี่ยนแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะฟอกเลือดเสียจากให้กลายเป็นเลือดดีแล้วที่ปอดนะคะหัวใจเราจึงรับเลือดดีแล้วค่ะหัวใจห้องบนซ้ายทำหน้าที่รับเลือดดีจากปอดนะคะแล้วก็สูบฉีดค่ะส่งต่อไปยังหัวใจห้องล่างซ้าย นะคะ ทวนกันอีกครั้งนะคะหัวใจห้องบนซ้ายทำหน้าที่รับเลือดดีจากปอดนะคะแล้วก็ส่งไปยังหัวใจห้องล่างซ้าย นักเรียนจดบันทึกเรียบร้อยกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสู่หัวใจห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะครูเล็ก หัวใจห้องถัดมาคืออะไรคะ
หัวใจห้องสุดท้ายนี้นะคะก็คือห้องล่างซ้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งหน้าที่ของห้องล่างซ้ายนี้นะคะก็จะรับเลือดดีจากหัวใจห้องบนซ้ายค่ะส่งลงมา ให้ห้องล่างซ้ายและห้องล่างซ้ายนี้นะคะก็จะทำหน้าที่สูบฉีดเลือดดีนั้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเราค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะนี่ก็คือหน้าที่นะคะของหัวใจทั้ง4ห้องนะคะ โดยที่เมื่อร่างกายของเรานะคะนำเลือดไปใช้แล้วก็จะทำงานเหมือนเดิมค่ะก็จะวนกลับมาที่ห้องบนขวานะคะแล้วก็ส่งต่อไปทำงานกันแบบนี้สัมพันธ์กันเป็นระบบค่ะนักเรียน ได้ยินไหมคะว่าเมื่อสักครู่นี้มีอีกหนึ่งอวัยวะที่สัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับการ ไหลเวียนโลหิตของเรา
อวัยวะนั้นคืออะไรเหรอคะคุณครูบอส
อวัยวะนั้นก็คือ ปอดนั่นเองค่ะ โดยอวัยวะอีกอวัยวะหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยในระบบไหลเวียนโลหิตของเรานะคะนั่นก็คือปอดนะคะโดยปอดนะคะจะเข้ามาทำหน้าที่ใดเมื่อสักครู่นักเรียนได้ตั้งใจฟังและจดบันทึกที่ครูบอลและครูเล็กได้สอนไปหรือไม่คะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้านักเรียนจำกันได้นะคะ หน้าที่สำคัญของปอดเลยนะคะ ก็คือทำหน้าที่ในการรับเลือดเสียนะคะ จากหัวใจนะคะ ห้องล่างขวา เมื่อรับมาแล้วนะคะ ก็จะนำมาฟอกนะคะ ที่ปอดนะคะ แล้วก็ส่งนะคะ กลับมาที่หัวใจห้องบนซ้าย ในขั้นตอนนั้นนะคะ ก็คือมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนด้วยนั่นเองค่ะ หรือเราจะเข้าใจง่ายๆ ก็คือการที่นำเลือดมาฟอกแล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้เรารู้หน้าที่ของปอดไปแล้วค่ะครัวเล็ก และก็รู้หน้าที่ของหัวใจทั้ง4ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะที่จะมาดูการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนของระบบไหลเวียนโลหิต ค่ะครัวเล็กคะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ โดยการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะคะ จะมีกระบวนการดังนี้ค่ะ เริ่มที่อวัยวะแรกก่อนเลยที่เกี่ยวข้อง คืออะไรคะนักเรียน
นักเรียนปลายทางจำได้ไหมคะว่าภาพนี้คือภาพของอวัยวะภายในร่างกายของเราที่ชื่อว่าอะไรคะ ภาพนี้ก็คือปอดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และภาพถัดมาคืออะไรคะนักเรียน ใช่แล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือหัวใจค่ะ และภาพนี้คืออะไรคะครูเล็ก
ภาพนี้ก็คือร่างกายของเราค่ะ
ไหนนักเรียนปลายทางลองตอบคำถามครูบอสสิคะว่าหัวใจทั้ง4ห้องของเรานั้นแบ่งเป็นอะไรบ้าง เราได้ทดลองแบ่งกันมาหลายครั้งแล้วนะคะครูบอสเชื่อว่านักเรียนปลายทางจะต้องเข้าใจและสามารถทำได้แน่นอน เริ่มที่ห้องแรก คือห้อง บนขวา เมื่อมีห้องบนขวาแล้วห้องด้านล่างของห้องบนขวาคืออะไรคะนักเรียน คือห้องอะไรคะครูเล็ก
คือห้องล่างขวานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วห้องถัดมาคือห้องอะไรคะ
ห้องบนซ้ายค่ะ
และนักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่าถ้ามีห้องบนซ้ายอยู่ด้านบนแล้ว ห้องด้านล่างก็จะตรงกันเลยค่ะ นั่นก็คือห้อง ล่างซ้าย ทีนี้เราจะดูกันว่าอวัยวะทั้ง3อวัยวะนี้นะคะทำงานสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันอย่างไรนะคะ ก็คือปอดนะคะ หัวใจ และอวัยวะในส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ทั้งร่างกายเลยนะคะนักเรียน เพราะถ้านักเรียนสังเกตเห็นจากภาพเส้นเลือดจะไปยังอวัยวะต่างๆในร่างกายเราหมดเลยนะคะนักเรียน เริ่มที่เมื่อร่างกายของเรานะคะนำเลือดนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ เลือดนั้นนะคะก็จะส่งกลับมา ที่ไหนคะนักเรียน ถูกต้องค่ะที่หัวใจห้องบนขวา โดยเลือดที่ส่งกลับมาเป็นเลือดอะไรคะครูเล็ก
เป็นเลือดเสียค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเราจะส่งเลือดเสียนะคะกลับมาที่หัวใจห้องบนขวา นักเรียนปลายทางจำกันได้ไหมคะว่าหัวใจห้องบนขวาจะส่งเลือดไปที่ใดต่อ ไปที่ไหนต่อคะครูเล็ก
เลือดเสียที่มาจากห้องบนขวาก็จะส่งต่อลงมาที่ห้องล่างขวาค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเมื่อหัวใจนะคะห้องบนขวาส่งเลือดมาที่ห้องล่างขวาห้องล่างขวาก็จะทำหน้าที่นะคะในการรับเลือดเสียนะคะจากหัวใจห้องบนขวาแล้วส่งไปที่ไหนคะนักเรียน ถูกต้องค่ะจะส่งเลือดเสียนะคะไปยังปอดค่ะแล้วปอดก็จะทำการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะโดยการฟอกเลือดด้วยนะคะและฟอกเลือดเสร็จนะคะปอดเมื่อฟอกเลือดเสียเสร็จแล้วเลือดเสียก็จะกลายเป็นเลือดอะไรคะนักเรียน กลายเป็นเลือดอะไรคะครัวเล็กเมื่อฟอกเสร็จแล้ว
เมื่อฟอกเลือดที่ปอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะกลายเป็นเลือดดีค่ะ เลือดดีนั้นนะคะก็จะส่งต่อไปที่ห้องบนซ้ายของหัวใจเราค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเมื่อเลือดส่งมายันหัวใจห้องบนซ้ายหัวใจห้องบนซ้ายทำหน้าที่ใดคะนักเรียน ถูกต้องแล้วล่ะค่ะหัวใจห้องบนซ้ายก็จะทำหน้าที่รับเลือดดีนะคะที่ส่งมาจากปอดนะคะแล้วหัวใจห้องบนซ้ายก็จะส่งต่อนะคะไปยังหัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ ทีนี้หัวใจห้องล่างซ้ายทำหน้าที่ใดคะนักเรียน ข้อแรกคะหัวใจห้องล่างซ้ายของเราทำหน้าที่ใดคะ
หัวใจห้องล่างซ้ายนะคะที่รับเลือดดีมาแล้วนะคะก็จะส่งเลือดดีนั้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆทั่วทั้งร่างกายของเราเลยค่ะ
เห็นไหมคะนักเรียนแล้วร่างกายของเรานะคะก็จะนำเลือดดีนี้ไปใช้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าร่างกายของเรานะคะก็จะมีการหมุนเวียนแบบนี้นะคะนั่นก็คือระบบไหลเวียนโลหิตของเรานั่นเองนะคะโดยเด็กๆทราบไหมคะว่าการทำงานนี้นะคะก็จะทำงานนะคะสัมพันธ์กันนะคะสืบเนื่องกันเป็นระบบเลยค่ะก็จะวนกันแบบนี้นะคะเรื่อยๆนะคะเมื่อเลือดนะคะเป็นเลือดดีส่งมาเลี้ยงร่างกายร่างกายนำไปใช้ก็จะส่งเลือดเสียกลับมาฟอกที่ปอดนะคะก็คือส่งกลับมาที่หัวใจก่อนหัวใจก็จะสูบฉีดเลือดสูบฉีดเสร็จนะคะก็สูบฉีดไปที่ปอดฟอกเสร็จหัวใจก็จะสูบฉีดกลับไปให้ร่างกายเหมือนเดิมค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะคุณครูบอส
ใช่แล้วล่ะค่ะก็จะทำงานสัมพันธ์กันเป็นระบบนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะนักเรียน นักเรียนปลายทางอย่าลืมด้วยนะคะที่จะจดบันทึกการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตลงในสมุดบันทึกของตนเองได้เลยนะคะ ค่ะเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เด็กๆปลายทางจะต้องตอบคำถามครูบอสได้แล้วแน่เลยว่าอวัยวะแรกเริ่มที่อวัยวะใดคะ ถูกต้องค่ะคือปอด และอันนี้คืออะไรคะนักเรียน ใช่แล้วล่ะค่ะคือหัวใจ นะคะและ สุดท้ายส่วนประกอบสุดท้ายในการทำงานนี้ก็คือร่างกายทั้งร่างกายของเรานั่นเอง โดยหัวใจแบ่งเป็นยังไงบ้างคะครัวเล็ก
โดยหัวใจของเราแบ่งออกเป็น4ห้องนะคะ เริ่มที่ห้องที่1ค่ะ ห้องบนขวา ถัดลงมาเป็นห้องล่างขวาค่ะ จากนั้นก็เป็นห้องบนซ้าย และก็เป็นห้องสุดท้ายเป็นห้องล่างซ้ายค่ะ
ทีนี้เรามาทบทวนกันเลยนะคะว่าการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตเราได้เรียนกันไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะนักเรียนปลายทางจำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวครูบอสจะมาทดสอบความเข้าใจของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่านักเรียนสามารถเข้าใจได้หรือไม่ว่าการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตทำงานสัมพันธ์กันเป็นระบบอย่างไร เริ่มที่เลือดของเรานะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเรียบร้อยแล้วร่างกายก็จะส่งเลือดเสีย กลับมาที่หัวใจห้องบนขวา เสร็จปุ๊บหัวใจห้องบนขวาทำยังไงคะครัวเล็ก
หัวใจห้องบนขวาที่รับเลือดเสียมาแล้วนะคะ ก็จะส่งเลือดเสียนั้นนะคะ ไปที่ห้องล่างขวาค่ะ
เมื่อห้องล่างขวารับเลือดเสียจากหัวใจห้องบนขวาเรียบร้อยแล้วหัวใจห้องล่างขวาก็จะส่งเลือดเสียค่ะ ไปฟอกนะคะที่ปอด ทีนี้ปอดทำอะไรกับเลือดคะนักเรียน ถูกต้องค่ะปอดก็ฟอกเลือดเสียให้กลายเป็นเลือดดีเสร็จแล้วปอดจะส่งเลือดไปที่ไหนคะนักเรียน ครูเล็กครับปอดเราส่งเลือดไปที่ไหนคะ
เมื่อทำการฟอกเลือดเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เลือดดีใช่ไหมล่ะคะ เลือดดีนั้นนะคะ ก็จะส่งไปที่ห้องบนซ้ายค่ะ
เสร็จแล้วหัวใจห้องบนซ้ายนะคะก็จะทำหน้าที่ในการรับเลือดดีนะคะที่ฟอกเรียบร้อยแล้วจากปอดนะคะแล้วก็ส่งมายังหัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ ทีนี้หน้าที่สุดท้ายแล้วนักเรียนจำได้หรือไม่คะหัวใจห้องล่างซ้ายทำหน้าที่อะไรคะ ครูเล็กคะหัวใจห้องล่างซ้ายทำหน้าที่อะไรคะ
หัวใจห้องล่างซ้ายที่รับเลือดดีมาจากห้องบนซ้ายนั้น ก็จะส่งเลือดดีนั้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทั่วทั้งร่างกายเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็จะส่งเลือดดีนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ทีนี้นักเรียนจำกันได้ใช่ไหมคะครูบอสบอกไปเมื่อสักครู่แล้ว ร่างกายก็จะนำเลือดไปใช้นะคะ แล้วเลือดก็จะกลายเป็นเลือดเสีย แล้วก็จะส่งกลับมายังหัวใจนั่นเอง ก็จะทำงานหมุนเวียนกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ทุกอวัยวะนะคะ จะทำหน้าที่สำคัญของตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะ เด็กๆอย่าเข้าใจผิดนะคะ ในขณะที่อีกอวัยวะหนึ่งทำงานอยู่ หัวใจอีกห้องหนึ่งเขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆด้วยค่ะ โดยเขาจะทำหน้าที่หมุนเวียนกันไปแบบนี้นะคะ นี่ก็คือการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตค่ะ